สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู่ขู่สู่คนสู่หม่องสู่บอน พบพ้อกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนี่ย เดินทางอีกแล้วพี่น้อง แต่บ่ได้เดินไปไกลดอกไปบอนเก่า บอนอันไปลัดกับแม่น้องมิ้นนั่นแหละ ไปลัดเอา พัดลมน้ำเพิ่นพี่น้อง ไปเอาพัดลมน้ำเพิ่น เพิ่นสิมาอัน ซื้อพัดลมอยู่บ้านน้องแต้ มาลัดให้เฮา เอามาให้อ้ายเคยปลอมกับ ย่าน้องโตโน่ อย่างนี้ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณ พี่ทางนอร์เวย์เนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ ที่ ซื้อพัดลมให้อ้ายเคยปลอมกับย่าน้องโตโน่เนาะ ขอขอบคุณหลายๆ แล้วก็อัน เอฟ ซี อาอาจสิเข้าใจผิดเนาะว่า เอื้อยคนที่ซื้อเขาให้คนทับอีทับอีทับออตอนแรกๆนะตอนให้ป้านุ่ยสี่สอบ ให้เคยปลอมก็ให้ย่าน้องโตโน่คนละสามสอบนะ อย่าคิดว่าเจ้าเดียวกันบ่แม่นพี่น้อง ผู้นั่นนั่น เอื้อยใจดีผู้อันผู้นั่นนั่นผู้เฮ็ดเฮือนให้เฮาเนี่ยนะ เจ้าเดียวกันกับผู้ซื้อเขาให้ไอ้ตอนให้ป้านุ่ยสี่สอบกับให้ไอ้เคยปลอมกับย่าน้องโตโน่นั่นผู้ละสามสอบตอนนั้นเจ้าเดียวกันกับผู้เฮ็ดเฮือนให้เฮาเนี่ย อันนี้ผู้ซื้อเขาให้สุดล่าสุดนี่วังเมื่อกี้นี่เนาะ วาง ไดนี่แหละล่าสุดนี่กับซื้อพัดลมนี่อีกเจ้าหนึ่งพี่น้อง เนาะพี่น้องอาจสิเข้าใจผิด คนละเจ้าเด้อเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อไปไปเบิ่งน้ำกันแม่น้องวินซื้อมาลัดเดี๋ยวอยู่ บ้านไอ้ สวนตูนทางไปนี่แหละเนาะ บ้านอันแม่น้องแทนนี่แหละ เป็นบ้านน้อยเพิ่นแยกออกจากอันบ้านใหญ่เฮานี่แหละ ไปไปเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้อง ไอ้ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเลยพี่น้องเนาะตอนฮอดบอนอัน เพิ่นยามเลยพี่น้องตอนนี้ แม่น้องวินก็กำลังมา
ไปวันที่
<laughs> เข้ามาขายวันจิตเลย
เดี๋ยวเขาคล้องเขาบน
เออคอยมาลัดเอาเครื่องแล้ว
นึกว่าเก็ตนั่นไว้ที่นี่เจ้าแล้วมาลาดเอาเครื่อง
<laughs> เออ มาเถอะมาพี่มาพี่ อ่า
มันล้มมาซื้อเท่าไหร่เนี่ย
โลละ สองร้อย
โอ้ย
มีสองโต
ของไทยบ่
แม่น
ตัวไหนก็
หก
ตัวละหกร้อยใช่บ่
อืม
ตัวใหญ่เด้อค่ะ
ไทยบ่
จากเขาว่าของไทย
สิแม่นนะว่าเขาถามมึงในบ้านคือมันซ้ำกันนี่แหละสามร้อยกว่าบาทเนี่ยของไทยแล้วขนาดเป็น
อืม
นะฮะในบ้านคือมันสามร้อยห้าสิบ
ย่อลงย่อลงเพิ่นบ่ให้ใกล้กันเพิ่นว่า <laughs> ค้ำไว้ที่รถนะ
เราตั้งไว้เลยให้ดีนะต้องมีเจลล้างมือพร้อมบ่
เออ
ล้างไว้เลยก็
ป้องกันเพิ่นว่า
ข่อยล่างมากเลยได้ข่อย
มีพัดลมแหน่เพิ่นว่าไปให้ไปให้ไผแน่นี่
มาคุ้ม
บ่แล้วอันว่าเพิ่นอันพัดลมนะ
อันข้าวปลาหมึกเด้
ไปนี่ อืมเอาลงเพิ่นว่า ตัวน้อยบ่เนี่ย
อืม
ราคาเท่าไหร่ตัวน้อยเนี่ย
สี่
สี่ร้อย
ตัวใหญ่นะฮะ
อืม
แต่อยู่วันขึ้นมันถูกกว่านี้
อืมมันคือมันก็ไปซื้อบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
อืม เอาวัน
อืมเอา
เชื่อเอง ใส่ใส่เอง เอาคืออีกยังไงบ้าง
เขาเจ้าไปถูกจับทุกบ่
มันหัวหน้าชั่วบ่ได้แก้บ่ผ่าปิดปาก ก็เดี๋ยวมันมีเกะเขาสิหาซื้อแบบผ้ามันจังซักบ่ นี่ใส่ตัวเดียวเขาถือว่า
เดี๋ยวพระมีกี่
ฮะ
เดี๋ยวพระ
พักเลย
หนักอยู่บ่เฮ้ย จักโตกล่องใหญ่นะ ฮะ
โถ
กล่องใหญ่นี่ได้ ก็เดียวว่าตัวเดียว
โตโน่มันใหญ่ สองโต หน่อยทำไง
ตัวโน้อันใด โอ้ตัวโน้ถือเลข ได้ สองตัวเลยพัดลมพุ่นว่า เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มายามคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เนาะ
โบราณโบราณเนาะ
เออวานนี่หลายคนในวานนี่ มื้อนี้ก็มีสามคนเพิ่น เมื่อเวียกเพิ่นแล้วผู้หนึง กุ้มเค็มพี่น้องเอ้ยช่วงนี้โอ้ลำบากหลาย
เราเปิดช่องยูทูบเบอร์
ไปมาลำบาก ไปมาหาสู่กันก็ยากไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยปิดหมู่บ้านเนาะก็คืนเพิ่นก็ยามก็เว้นเพิ่นก็ยามได้นี่สิลักไปก็บ่ได้พี่น้องเนาะอย่าไปเฮ็ดเด็ดขาดเพราะว่าจะน้อยเชื้อระบาดมันสิยาก แก้บ่ได้บ่ ถ้าอยู่มันขึ้นอาจสิได้ตัวละห้าร้อยเนาะเพิ่นๆสี่ร้อยกว่าบาทไปจัก
ห้าร้อยปลาย
ฮะห้าร้อยปลาย จะถามมึงบ่เคยถามมึงแล้วแม่นบ่
มันคือร้านใหญ่ตัวนั้นเขาขายถูกเด้เขา
อ่า
ร้านขายส่งเลย
มีนมแน่ว่าซั่นนมให้ไผนมนี่เฮ้ย
โอ้กระเบกว่าแล้วมีไปซื้อหามาเปลี่ยนเอง
ครอบครัวละแพ็ค
ฮะ
ครอบครัวละแพ็ค
สงสัย
ครอบครัวละแพ็คมีจักครอบครัวบัดนี้
แต่คุณเจ้าอ่ะน่ะ
อ๋อโอ้เฮาก็สิได้กินนมแล้วพี่น้องเนาะ
มีมีอยู่
บ่บ่มี เบิ่งอยู่บ่รถ บ่ได้ติดบ่
น่ะเอว
อ่ามาล้างมือหน่อยจักบาท กึบ ล้างมือก่อนพี่น้องแป๊บนึงเนาะโอ้ยมีเจียวอยู่ก็บ่บอกเว้ย
โอ้ยจะเคลื่อน
อ่าตัดภาพมาอีกทีพี่น้อง มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ย อืมตะหนุคือจัดมาไว้แท้
สวัสดีป้าลุง
เออสบายดีปะลุงนี่มาย่ออันนี้ย่อแก๊สนมนี่ไปเตียงบ่
เนาะเอา
ย่อไหวบ่
บ้าเอาก้อนได้ในทวารนี่เนาะ
อืมนี่เอาเอาเอาตัวนี้ไปเนี่ยนี่ นักตารถเนี่ย ตัวเอาได้อยู่ดอกมันบ่หนัก กล้องตัวปิดกล้องจะให้เอามอนเอาไป
สบายดี
แกไปเตียงพ่อลูกพี่นี่
ลมวะ
พัดลมพัดลม ฮ้อนมาเบิดปีก็สิได้เย็นแล้วบาดนี้ ยามฮ้อนพากันอยู่กันอย่างไรคืออยู่ได้ใช่มอน
ก็เปิดหน้าต่างเอาละ
เปิดหน้าต่างเอา เอาแก๊สนี่แหละวีบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่อีตุนเนาะ
พัดลมลูกก็ไม่ใช่เลยจ้ะ
อืมเอาพลูกลงไปใช่
เขาอยู่นะ
อืม
คือสิตัวใหญ่อันนี้เนาะ
เออใหญ่เติบ แต่ยาวานยังบ่มาบ่
ใช้ป้าวานนะ
ยังบ่ทันมา
แม่เอาไปเอาขาตั้งกล้องพี่น้องเอ้ย
ไปทางไหนเอ๊ะ
เอาแม่
สวัสดีป้าลุง
อ่าสวัสดีปะลุงไอ้ปะลุงยังไปหน่อยนึงเออเห็นเฮาอยู่บ่วะ
เออ
อ๋อ
เบิ่งกันเด้อ เฮ้ยเนาะตากล้องก็ได้พี่น้องเอ้ย ใส่แมสข้างนี้เด้อพี่น้องบ้านนี้
เออ เออ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพี่สาว คนสวยพี่สาวทางนอร์เวย์
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเพิ่นก็ซื้อ
เป็นจังไร
พัดลมมาให้เนาะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเออ
อ่าเออขอบคุณหลายๆขอบคุณเพิ่น ขอขอบคุณ
ขอขอบใจขอบคุณหลายๆเด้
ขอขอบมกขอบใจ
อืม
ขอบใจแล้ว
อที่
ให้ได้บุญได้กุศล
ผากมาให้ก็ได้
ฝากพัดลมมาให้ใส่
เงินไหลนองให้
ให้
แล้วก็
ทองไหลเข้า
ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวยแล้ว
จะให้จะมีจะร่ำจะ
ร่ำให้รวย
มาช่วย
รวยเด
เฮงเงิน้
อ
อ่า
ไหลนองให้ทองไหลเข้าเด้
มาช่วยแม่มันก็
อ
อ่า
ช่วงนี้ก็ลังไหลมาเทมาเนาะ <laughs> ครอบครัวไอ้เคย
เออเทมา
<laughs>
ปลอมแล้วก็ครอบครัวน้องโตโน่
เออ ว้าวแล้วไหมครับ
เมื่อก่อนก็รับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เออเงินเนาะ
เออ
ต่อมาก็รับข้าว
เด้อ
เออ
มื้อนี้ก็รับพัดลมพี่น้องโอ้โต
เออ ดีหลายขอบมก
เลี้ยงมือเลย
อ่า
ขอบใจหลายๆแหละ
เนาะขอขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณขอบคุณ
เออ
พี่เอ้ยเนาะเพิ่นก็บ่
เลยพี่น้อง
ขอบใจหลาย
เคยได้
จ้ะ
บ่เคยได้อันความเมตตาปราณีทางใดเนาะเฮาก็ได้นี่แหละเนาะ
ๆเออ
เกิดมาเขาก็จะได้เห็น
อืมเฮาก็สิได้ขอขอบคุณหลายๆเออเออเฮาเฮาก็อยากชี้แจงเนาะ
เออเขาก็สิเห็นดีใจหลาย เออ
ชุดก่อนนะอันที่ว่าซื้อข้าวมาอันตอนเทื่อแรกนะเนาะ
เจ้า
เออ
อีกผู้หนึงพี่น้อง แต่ว่าซื้อข้าวมาล่าสุดกับพัดลมในเจ้าเดียวกันอันนี้ทางนอร์เวย์ชุดก่อนนะทาง
เออ
ยู เอส เอ เนาะ
เออ
แต่ได้ก็ขอบคุณหลายๆสุขุสุคนนั่นแหละเนาะขอบคุณทุกหมองทุกบอนที่สนับสนุนเนาะ
ขอบคุณหลายๆแล้ว ทุกคนทุกคนทุกบอนให้อยู่ดีมี
เจ้าเจ้า
ไอ้นี่พัดลมตัวนี้
แห้ง
จะให้จะมีจะร่ำจะรวยเด้อ
เป็นห้องน้อง เออให้เจะร่ำจะรวยให้เจะ
เออ
เงินไหลนอง
หาเงิน
รวยแล้ว
ทองไหลมาเด้
เอ
อ
อเนาะ
สาธุ
สาธุนี่ห้องตะโน่ดีใจป่ะเนาะ
อืม
อ่าดีใจหลาย
ใจหลาย ขอบคุณหลายๆ
เย่เย่
ขอบคุณหลายว่าแม่
<laughs> เบิ่งเบิ่ง
ยกขึ้น
เออ
ขอบคุณ
แกะแกะแกะมึงดูไอ้ตัวนะ
อืม
แกะมึงดูตัวนี้
อ่ะ
แกเบิ้ง
นี่เลยเนาะ
อืม
มันมีช้องกระดาษ
อ่ะตั้งลงก่อนก็ได้ครับ
อืม
ไก่เพิ่มจักกล่องครับ
เออมีช้องตัวนี้นะ โอ้สีเดียวกันเลย
โอ้
สีเดียวกันเลย ฟาดเถอะ
เออ
สีเดียวกันเลยบ่
ขอบบอกขอบใจหลายๆ
อืมสีเดียวกัน
เบิ่งเอาออกมาดูอ่ะ
แล้ว
ตัวใหญ่ตัวนี้
ตาก็ได้
อ่ะ
จะรับจะรวยเลยไปก็ได้
ว้าย
พัดบาทนี่
ไม่ได้เป็น
เอาออกให้นี่นะ
ออกเบิดบ่
ไปออกมาด้วยปะ
อืม
ให้เจริญเจริญเด้อ
อืมเจริญรุ่งเรืองบ่
เออ เออ
เอาประกอบให้ป้าบาทนี่
ร่ำรวยร่ำรวย
อ่ะประกอบลงมึงดู
ไอ้ลุง ไอ้ลุงเรื่องคือพัดลมอยู่แล้ว
อืม
กลุ่มเด็ก
ให้ซุ่มเย็นคือพัดลมนี่เด้อเอ้ยเอ้ยเพิ่นว่าเนาะ
เออ คือพัดลมอยู่แล้ว
ประกอบมึงดูลูกพี่
มาให้แม่ดีใจหลาย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่เอ้ย
เออ
บ่มีหยังสิเว้าสิว่ามีแต่คำขอบ
เออ
คุณเนาะขอบขออวยใจให้พร
เอ๊ะ
ให้เพิ่นจงสุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญเด้อเนาะ ได้บ่ลูกพี่ประกอบได้บ่ประกอบเป็นบ่
ประกอบเขาบาท
หมุนเข่าบ่จัก นี่จับอันนี้ก่อนจับตัวนี้
รับนำ
หมุนนำ ไปหุ่นหมุนไปหุ่น
อืมคือกัน
มันตลก
มันสิกลับหลังก็ได้กับอันน็อตอันนี้เฮา
เบิ่งน็อตมันนะน้องโตโน่สีเขียว
เป็นสีเขียว
อืม
สีคนหนุ่มคนแน่น
เอื้อยใจดีทางนอร์เวย์เพิ่นก็ได้เนาะฝากมาให้
คนเด็กน้อย
เออ
ซื้อพัดลมมันว่า
อืม
เออ
ฮ้อนมาจะไม่จักปีแล้วก็สิได้ใช้พัดลมพี่น้องเอ้ยนี่โตโน่ก็ได้
เออบ่ได้ใช้แล้วความสุขความยาก
ไม่ได้เป่าให้พัดลม
เป็นได้แล้วเนาะมัน
มันบ่มีเฮ้ยเนาะ
อ่ามันบ่มีเฮ็ดจังได
มันว่ามีคันสิซื้อกับบ่มี
คันมีเล็กหน่อยปัดชื่อแล้วทำไม
อืม
อืมซื้อแนวใหม่
ซะ
แม่น
ซะ
ก็เลยอดเอา
เออ มันบ่หลายว่าเออ
เนาะป้า ฮ้อนก็เลยอดเอา
เออฮ้อนก็อดจะเป็นก็อดได้ มันบ่มีนะ
อืมเอาพัด
คันสิชื่อผัด
เออ
เอาอันกระดาษนี่แหละเนาะเอาแก๊ส
ขาดเกิน
เออ
กระดาษนี่แหละมาวีเอา
เฮ้ยนี่ไง
เออ
จังไดแหละประกอบให้เพิ่นดู
ยับออกแน่บักละยับออกมันอาย
เบิ่ง
ยับมาพี่โจน่ะเออ
ไอ้โน่เอ้ยนั่งอยู่หั่นแหละเนาะ
มักเต้นคอยนั่นแหละจังมาหัว
อ่ะ
เอาออกใส่ให้
กันสิตายพัดลมผัดว่าเต้นใส่
เออ
พัดอยู่หักเต้นจักบ่ฮู้
มันเป็นอะไรเนาะ
แน่นอนตัวหนึ่งด้วยนะเนาะ
ได้หรือบ่ ใส่หรือบ่มันบ่ถือ
เอามาดูอีปะตัวนั้นของเจ้า
มันอยู่กล้องจักแหละ
พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นอันใบมันนะเฮาสิใส่เบิ่ง
ฮะ
บ่เห็นบ่พัดลมเออ
เออนี่บ่
เฮียซ้ำบ่เอาตัวนี้
เออใบ ใส่ลง
มันต้องมีแนวอันนั้นอีกเด้นี่อันหนึ่งนี่
เอา
แนวล็อกอันนี้
นะฮูมันน่ะเด้
โอ้นี่
โอ้
บ่แม่น
ยเฮ้ย
บ่ตัวตัวนี้ตัวนี้แนวล็อกใบ
มันทันสมัย
มันมีสองอันแบบนี้
เอา เออ
มันเหี่ยบ่
แน่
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 ยืดได้
คือว่าได้
ได้
แน่
มันก็เด้อ
ออกไป
ว่าบ่
<laughs>
มันเหี่ยเอาในใช้คือว่า
หัวมันพี่น้อง
เบิ่งดูในแก๊สน่ะดา
เบิ่งในกระตาเด้อ
เออเอาตัวนี้ใส่ใช่ก่อน
แบบนี้บ่ดาแบบนี้บ่
เออมันอยากคล้ายๆกันเลยนะมันก็ได้เข้าประกอบใส่เบิ่งก่อนวะ
ตัวน่ะบ่มีบ่ตัวน่ะ เป็นจังได๋บาด โอ้สีคือกันเลยเนาะ
เออยันแม่นแล้วถึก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 แล้วที่ตองได้ห้องมาตัวโน้น
เอา
เอองามเลยเนาะ
ออกในได้อันนี้นะ
งามแล้ว
เด็กเด็กขยันเฮ้ย เอาออกในได้อันนี้
ตัดเกิด
คือค่าอันนี้อยู่
วือวือเลยเนาะมื้อนี้
บ่ถึงเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
ปลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> นี่นะก็มาจะก่อนนี่
เอา
เอาตัวนั้นออกก่อน <laughs>
โอ้
ประกอบไปมันเป็น เป็นเนาะ
ลืม
เดี๋ยวเก่า
เห็นอยู่ตอนนี้
ลืมลืมลืมเนาะลืมสูตรน้อยๆนึงว่าซั่น
ลืมสูตรหน่อยหนึง
เคยใส่แต่พัดลมห้างพี่น้องเอ้ย
อืมจะเลยประกอบบ่เป็น
ตกใช่ไหมนี่
อืม
ใส่กองใหม่เนาะ
เอาปอกอันนั้นใส่ก้อนแม่ตัวในมือเจ้านะ
เป็นไงแล้วเนาะ มันถือหูมันเด้อลูกพี่นี่นี่นี่
เออ
เออเออเออตัวนั้นละเออตัวนั้นละ
เอาหูตัวนี้ขึ้นนี่ เอาหูตัวนี้ขึ้น
ตรงนี้ความบ่ได้พัดลมหรือบ่จัก
ใส่ เออเอาใส่
บ่จัก
นี่
เริ่มน้องงูเนาะ
เออมันจะมีน็อตของมันอยู่
อย่าปิ้นไปทักตะเผาไล่ปิ้นใส่ตัวเองน้ำแน่
เออเด้นะเห็นบ่
แต่มันชายเลยเว้ามันก็เห็น
หันเข้าบัดนี้
เออ
มันใช่ เห็นมันชายเลยเว้า
ใช่ บ่ได้เป็นตะเผาปิ้นผู้เดียวแล้วบ่ได้เรื่องเลยอดห่อนอีกได้
อืม
เออต้องใส่น้ำกัน
ต้องให้มันกลายแล้วเนาะ
อืม
เออ
เออ
เย็นได้ไม่เสียวเลย
อืมแต่เผาเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ได้
ใช่แล้ว
เจ้าคือบอกมาให้ข่อยเอาอันนี้ใช้ก่อน
ต้องทำงาน เอาใส่ อามี
มันก็บ่เข้าแล้วเว้ย
เอา ใส่บ่รู้ค่ะ
เดี๋ยวนี่นะใส่อันนี้
อ้าว ในใช้
เอ้าก็
ก้อนนี่
ตัว
บ่เป็นคือกันเลยนะจ๊ะ
หัวหนึ่งนะเออก็ใช่บ่เป็น
บ่เลยอ่ะอ่ะคำแล้วว่ะเอาอันนี้ใส่น้ำมาใส่แล้วมันบ่เข้าที่มันว่าแม่นสูตรมันข่อยว่านี่
เอาไว้อย่าง ใช่ได้
อืม
เด้อนี่
อืม
เออก็แม่น
อันนี้มันอยู่ใช้
โอ้เด้
แหละแต่ว่าตัวนี้หัน
เถอะดา
โอ้
เนาะ
ฮะ
เอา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 ตกซะเนาะ
ย
แล้วอันนี้ หันเขาวันนี้นะ
บ่แล้วบ่ได้คือเก่าแล้วนี่เด้
จังหวะเด้อลูกพี่
หันเขาวันนี้ อืม
ประกอบก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ยเฮานี่
แม่นนะ
คนบ่เคยสะอันแต่งเลยเนาะ
เคยเห็ดเนาะ
อืม
เคยแต่จับมัดเปิดโลด
นี่แล้วนี่แล้วนี่
เออสิแม่น
ตัวนี้นะเขาล็อกมาซื่อๆเนาะ
คันแน่นๆเด้อ
เออเออ
เอาประกอบบ่เป็นคือกันบ่คือเอ้ย เอ้า
รุ่นนี้นะ
บ่เข้าแล้วตัวเนาะ
หันนั่นแหละโลด
น็อตเรือพี่น้องเลย
เห็นแล้วบ่ว่ามันเหียน
เห็นแล้วเห็นแล้วบ่ได้เฮีย
เนี่ย
เห็นแล้วประกอบก็บ่เป็น
เออ
ตัดภาพมาอีกที่พี่น้อง
มาเจ้านะพัดลมนะป้า
ประกอบไปที่เฮียมห้อยตอนนี้
จะ
เออ
เนาะโอ้ยงามหลาย อ่ะยิ้ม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 ถ่ายรูป
ยิ้มไปแค่ว่องไป
ว่องก็ยิ้มเลยแล้วเฮ้ยบ่ให้มันอ้า
บ่คันนี้
เฮียพี่น้องเมียยิ้มไปเขียวว่องไม่ไงวะ
เออ
มาผ่าเสียแล้วทางไหน
เข้าเลยข้างว่ำข้างวิบไปแล้ว
อ่า อย่างไรก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะเอ้ยเนาะ
เออขอบคุณหลายๆแล้ว
พี่ใจดี
อืม
ทางนอร์เวย์แล้วขอให้
ได้หับได้ต้อนแล้วบาด
อ่า
อืม ขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะอายุมันคนยืนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่เด้
ขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง
อเนาะขอ ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะอายุมันคนยืนอย่าเจ็บอย่าจนเอ้ย
ว้าวแล้วไม่ทำ
ลำลำรวยๆเด้อ
ลำลำรวยๆอย่าช่วยจะเถื่อเด้อเออยังยังยัง
ว้าวแม่โตโน่
พันปี
กำลังว่าสิไปแล้วยังบ่ทันได้ไปเด้อนี่ นี่ยังขาดบ่ได้ตัวนี้
อ่ะ
แกะตัวนี้ก่อน ฮะ เอ้าของเฮาตกติเฮ้ยเฮาก็แกะเอาขึ้นบ่ได้ นั่นบ่
เนี่ยโต เออ
พาดติโท
ปากวิปาก
อันนี้
เออ
ไอ้เคยปลอม
โอ้ยขอบใจขอบใจ
เห็นเฮาอยู่บ่ติ้มเบิ่งแน่ๆเฮ้ย เห็นน้องโตโน่อยู่บ่นี่
เบิ่งให้แน่
อันนี้น้องโตโน่ครอบครัวน้องโตโน่
เออขอบคุณหลายๆว่าซั่น
อันนี้ ครอบครัว
เออ
เฒ่าแม่เอาเบิ่งให้เฒ่าแม่ก่อน
เออ
ไปทำไม
เฒ่าแม่
อ้าวขอขอบมกขอบใจเด้
สิมีหกแพ็คเนาะหกแพ็ค
อลูกที่ฝากนมมาให้แม่กินก็ดี
เออ
อ้าว
เด้อ
ยังปะพุด
ขอบใจ
ให้อยู่ดี
มาเอานี่
หลาย
มีแห้งให้ร่ำให้
แม่ปะพุด
รวยๆเด้
รวยเด้
อ
นะ
ของปะพุดได้นี่
อให้ห่างให้มี
นั่งสมองอยู่ไกล
ให้เป็นมหา
มาพี่เจ้านะ
ๆเออให้ร่ำรวยๆเนาะ
เศรษฐี เออ
เออ
อายุก็ให้มันได้ร้อยปีพุ่น
เพิ่นว่าให้อัน
เออ
เด้อลูกเด้อ
ครอบครัวน้องโตโน่
อ่ะ
ครอบครัวอันแม่ใหญ่นั่นแหละแพ็คหนึ่งไอ้ไข่ปอมแพ็คหนึ่งแล้วก็
อ่ะ
เออ
ครอบครัวเอาแพ็คหนึ่งปานุ่ยแพ็คหนึ่ง แอนจี้แพ็คหนึ่งแล้วก็แม่ใหญ่เงินใกล้นี่อีกแพ็คหนึ่ง
คู่กันโลด
พอดีคู่กันผู้ละแพ็คอันนี้ยังสองแพ็คให้ปานุ่ยครับน้องแอนจี้อันนี้ เออนั่งกันแล้วปะอ้าวนี่
ลูกจะไป
เออ
นั่งอยู่หันนะ
นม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 
เออ
เออ
ได้เลยธรรมดา
มันจะเห็นยาพุดอะไร บ่อยากเห็นบ่มันห่างกัน
เฮ้ยลูก
เออ
เออเออขอบใจหลาย
อยู่ดีไม่แห้ง เป็นแข็ง
ลำลำรวยๆเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ
ร่ำรวยๆเด้อเนาะได้ทั้งนมได้ทั้งพัดลมเลย
ๆให้ร่ำให้รวยเด้อ
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสม
ขอบคุณหลาย
อายุก็ให้ฮอดร้อยปีพุ่นเด้
ดังความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการส
อลูกเด้อ
ๆลูกหลาน
าธุ
ให้อายุมั่นขวัญยืน
ช่วย
ให้ร่ำให้รวยเงินไหลนองให้ทองไหลเข้า
อ่า
เขาเห็นยังหมก
มือละเจ็ดแปดล้านดอลลาร์พุ่นละ
อ่า
สาธุเด้อเนาะพี่เนาะ
อืม
ขอให้
บ่ให้ทุกข์บ่ให้จนเนาะสาธุ
เอออย่าเจ็บอย่าจนเนาะ
มาชุก
ได้เพิ่งกัน
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ลูกหลาน ลูกแม่ ชุกโย่แม่
<laughs> ปื้มเว้าออกน้องโตโน่เลย
เออ
เนาะสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ
ขอบคุณเพิ่น
เอฟ ซี เฮาผู้เบิ่งเฮาก็บ่ถึงสิบ่มีกำลังทรัพย์ก็ขอให้กำลังใจเฮามาพี่น้องเนาะซอยเบิ่งคลิปเฮาจนจบพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลาย
ก่อนก่อนให้แล้วก่อนลูกแล้วก่อน
พี่น้องสู่ผู้สุคนที่ติดตามขอให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องสู่ผู้สุคนอย่าเจ็บอย่าจนเนาะ ให้เฮงๆรวยๆในหน้าที่การงานเงินไหลนองทองไหลเข้าหาเจ้าสู่มือสู่มือเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
บ๊ายบาย
เอ้สบายดีน้องโตโน่